สบายดีทุกคนเลิกเรียกมาก็เลลอยู่เขาไปเปิดตู้เย็นก็เลยไปเห็นอัน,นอันนี้นะทุกคนพลิโตนะของตัวเปะเปาทุกคนทาโก้เนาะ,ะวาทาโก้ก็มักเอินวาทาโก้อ่อนนะทุกคนเดไปเห็นทาโก้ของเท้าก็เลยสิมาลักกินมาแล้วหิวเขาบ่หัวาจอันมีออีอย่างกินนะก็เลยไป ไปเปิดตู้เย็นไปได้ทาโก้มาแล้วก,กินทาโก้ของท้าอ้ยคุณตัวนี้เป็นซีนตัวนี้ฮันแม่นน่าจะแม่นอันเอียงหมูะไก่บุ้งออ่างกินไปเนาะทุกคนตื่นมาแล้วท้าแล้วสอกกินแล้วโบเห็ดนะทุกคนอื โดนน้ำจิม้มตัวนี้ใส่ลองเลเคอเสีบ <c oughs> ด,ดนกินเท่หนึงก็ว่าสบเสเสบ ก็จะเอ่ยเนี่ทุกคนแบบเป็นกลางอยู่เหือกหลังถึงนี่นะแซ่บแซ่บกินอีกอย่างก็แซ่บทุกคนปันในชิ้นสัวกแซบบุ๊แซบ่บพร้อมน้ำจิ้มมัน อร่อยกับนี่มีสองอันบัวท้าวได้กินแลนน้วบ่นเนาะ กินบุหูกินบุกินบุหูแต่ว่าตื่นมาฮะนั่นบเ,เห็นแล้วแ <c oughs> ับตัวนี้แซบแยังขึ้นตัวสิกินอีกยังขึ้นปาจิต้มนี่กินโคดีไปเปิดตู้เย็นไปเห็นนี่หล <c oughs> ักกินของเท้า <c oughs> ปกติข้าวกันแบบมากกินแต่ัวกรนะแต่ว่ามาเพื่อใจกินตัวออนอื่นัวออนกับแซบด้วยกันทุกคนแซบตัวนี้น่าจะเป็นไก่บนกีซีนก้มักลบมาก,กินซีนหลายก่อนเราเจ็บเจ็บเจ็บหงายทุกคนแซบ กินอ,อีกอย่างไปเพชรไปไปดาดแล้วแซบแซบ,แบเป็นกลางนะทุกคนอืออ๋อไวันนี้ไปก่อนเนอะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหนนะ้าบ๊ายบาย